สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับชาหวานชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาหวานจะพาทุกคนมาทำโกโก้ปั่นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผงโกโก้ ครีมเทียม น้ำตาล นมข้นหวาน นมข้นจืดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ สำหรับผงโกโก้เพื่อนๆเลือกใช้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ถึงจะเติมน้ำร้อน เวลาเติมน้ำร้อนจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะเติมน้ำร้อนนะคะ 75 ml ค่ะ ก่อนที่จะเติมนมข้นหวานและนมข้นจืด เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะตามด้วยนมข้นจืด 45 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน 45 ml ค่ะ ถ้าใครชอบหวานน้อยลดในส่วนของน้ำตาลลงได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งก่อนที่จะนำไปปั่นค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เรามาเตรียมในส่วนของน้ำแข็งกันเลยนะคะ เราจะเติมน้ำแข็งให้พูนแก้ว 22 ออนซ์เลยค่ะ เติมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว นำโกโก้ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่เทลงในโถปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว นำมาเทใส่แก้ว 22 ออนซ์ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูโกโก้ปั่นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ เพื่อนๆสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ เรื่องความหวานเพื่อนๆสามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ